สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง Channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่บ้านโพนะคะท่านผู้ชมคะบ้านโพตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็มาตามหาคุณพี่ที่เขียนตัวเลขให้แอดนะคะท่านผู้ชมคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด คุณพี่ก็เขียนตัวเลขให้แอด ห้าสามแปด กับ ห้าสามเจ็ด นะคะท่านผู้ชมคะแอดก็เลยได้โชคจากคุณพี่กันนะคะวันนี้แอดก็เลยตามหาคุณพี่ถึงบ้านค่ะท่านผู้ชมคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง Channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าคุณพี่ก็แม่นมากนะคะท่านผู้ชม แอดก็ได้โชคกับคุณพี่นะคะงวดที่ผ่านมานะคะก็เลยอยากจะ มาถามคุณพี่ดูนะคะว่าคุณพี่ได้ตัวเลขมายังไงนะคะก็ได้ข่าวมาว่าถูกมาหลายงวดติดแล้วนะคะท่านผู้ชม งวดนี้แอดก็จะไม่ให้พลาดอีกแล้วนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคุณพี่ก็อยู่บ้านเลขที่สามทับสามนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคุณพี่ก็อยู่บ้านเลขที่สามทับสามหมู่ห้านะคะ บ้านโพตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็มาถึงหน้าบ้านคุณพี่แล้วนะคะวันนี้ คุณพี่ก็ขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับคุณพี่กันนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็มีลูกค้ามากินก๋วยเตี๋ยวเพียบค่ะท่านผู้ชมเอ้คุณพี่ไปไหนแล้วเมื่อกี้ อ๋อคุณพี่อยู่ในบ้านค่ะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาพูดคุยกับคุณพี่กันนะคะเพราะว่าคุณพี่ก็เป็นคนจดตัวเลขให้แอดนะคะ แอดก็ได้โชคจากคุณพี่ค่ะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะมาถึงบ้านแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะพี่ ถูกเยอะไหมคะ
ถูกครึ่งหมื่น
เออถูกครึ่งหมื่น ถูก สิบบาทเหรอพี่อ๋อถูกสิบบาทอุ้ยทำไมซื้อน้อยจังคุณพี่
นี่ก็อย่าไปโลภถ้าไม่ถูกมากก็ ไม่มีอะไรใจจะมือเนาะ
อ๋อ <laughs>
ก็เอาพออยู่พอกินก็พอแล้วอย่าไปโลภ
อ๋อ อ๋อไม่ต้องโลภมากเนาะเอาพออยู่
โลภ
พอได้ถูก
พอกินเนาะพี่เนาะ
พอได้ถูกกับเขา
แอดก็ได้โชคกับคุณพี่ค่ะพี่
<laughs>
ขอบคุณคุณพี่มากค่ะ
จ้า
จ้าก็เลยอยากจะมาตามตัวเลขของคุณพี่ไปฝาก เอฟ ซี ค่ะพี่ ค่ะเดี๋ยววันนี้แอดจะเอาน้ำใจมาฝากคุณพี่ด้วยค่ะ คุณพี่
อยาก
ก็แอดได้โชคกับคุณพี่ค่ะเดี๋ยวแอดมอบสินน้ำใจของแอดให้คุณพี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ จ้าไม่เป็นไรค่ะพี่จ้า ก็อยากจะตามตัวเลขของคุณพี่ไปฝาก เอฟ ซี ค่ะ ถูกมากี่งวดแล้วคะพี่
อ๋อ ก็ถูกหลายงวดค่ะ แต่ก็ถูก มั่งไม่ถูกมั่งเว้นงวด
อ๋อ
ก็ไม่ได้ซื้อตลอด
แต่ว่าเห็นว่าถูกติดต่อกันมาสอง
ติดมาสามสามงวดแล้วไม่เออไม่ต้องกลับ
สามงวดเนาะ ถูกติดต่อกันมาสามงวดเลยเนาะพี่เนาะอ๋อ
แต่ก็สองตัว งวดที่แล้วก็ถูกโต๊ด
งวดที่แล้วถูกโต๊ดเขาให้มาตัวไหนคะ
ค่ะ สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
งวดหลังนู้นก็เก้าเจ็ดตรงตรงๆเลยเก้าเจ็ด
อ๋อค่ะได้มายังไงคะคุณพี่
เนาะญาติให้มาค่ะไม่ได้เลขเจ้าของ
อ๋อมีคน โอ้มีคนให้มาเนาะโอ้ทำไมแม่นจังคะคุณพี่โอ้จ้ะ
จ้า
เสียดายมากที่แอดเอาไปแล้วไม่ได้ลงคลิปค่ะไม่งั้น เอฟ ซี ถูกเยอะค่ะพี่
เอาไปก็ปรับตรองซื้อยี่สิบ็
อ๋อ ก เพิ่งงวดแรกเนาะคุณพี่แอดก็ไม่มั่นใจเนาะ
จ้า
อุ้ยถ้าแอดมั่นใจถ้ารู้ว่าเลขของคุณพี่แม่นก็อุ้ยจัดหนักเลยพี่งวดนี้ก็จะจัดหนักเนาะ
เขาให้มาก็ซื้ออย่างนี้แหละสิบยี่สิบยังมากก็ยี่สิบสิบบาทไม่โลภให้ตลอด
อ๋อ อ๋อปกติ ปกติคุณพี่ก็ไม่ซื้อเยอะเนาะอ๋อเป็นคนที่เล่นไม่เยอะเนาะ
จ้า จ้า
พออยู่นะคะท่านผู้ชม
พอสามสี่ร้อยไม่ถูกก็ใจจะมือน้อยไม่เสียดาย
อ๋อ จ้าเนาะ
ถูกนิดหน่อยก็
ใช่
ได้ห้าพันก็ดีแล้ว
อ๋อได้ห้าพันเนาะ
สิบบาท
แอดได้สามสิบบาทพี่
บอกโห
<laughs> จ้าแอดได้สามสิบบาท
นายว่าได้ยี่สิบ
อมอมซัดได้ยี่สิบ
อืม
ខ្ញុំមិន ដេញខ្ញុំថាខ្ញុំ
จ้า
เอาไปให้ในเก้าอี้เอง
បាន
คนนี้ไม่ได้ซื้อคนนี้
คนนี้มัวแต่กินเหรอ
<laughs> แล้วตัวเลขได้วันไหนอีกคะคุณพี่
โอ้นู่นวันวันที่สิบสี่สิบห้านุ่นได้
โอ้เราเดี๋ยวเดี๋ยววันที่สิบสี่
ใกล้จะออก ก่อนจะออกสองวันนู่น
อ๋อเดี๋ยววันที่สิบสี่แอดจะมาหาคุณพี่อีกได้ไหมคะคุณพี่เนาะ วันที่สิบสี่เนาะเผื่อว่า
จ้า
เอฟ ซี จะได้ถูกหวยไปด้วยกันเนาะพี่เนาะ
ถูกไม่ถูกก็อย่าว่ากันเล็งได้ออกมาจากนู่นเนาะ
โอ้ย เอฟ ซี เข้าใจค่ะพี่ไม่มีใครว่าค่ะ
จ้า
เนาะ
วันที่สิบสี่นู่นแหละ
วันที่สิบสี่ถึงจะได้เนาะอ๋อค่ะ
จ้า เขาจะให้ก่อนจะออกสองวันอันนั้นก็
อ๋อไหน
จ้า
คุณพี่พาแอดไปดูหน่อยค่ะว่าจดไว้ตรงไหนคะ
โอ้ โห
นี่นะคะ
ปฏิทินปฏิทินอะไรนะปฏิทินแม่น
อ๋อ ปฏิทินแม่นเนาะ
อ้าวนี่
นี่นะคะท่านผู้ชมคุณพี่ก็เวลาได้ตัวเลขมาก็จะจดไว้นะคะ
อันงวดที่ผ่านมาสามศูนย์หกนะเขาไม่ได้โจทย์เขาโทรมาบอกสามศูนย์หกแต่เขาก็ให้สองตัวนี้
อ๋อ
แล้วก็สามศูนย์หกกับห้าศูนย์หนึ่งแล้วก็งวดที่ที่แล้วที่ออกเก้าเจ็ดก็เขาก็ให้เท่านี้
อ๋อ จ้ะ อ๋อเก้าเจ็ดเต็มเต็มเลยเนาะพี่เนาะ
อ่าจ้าเขาให้สามตัว
จ้ะ อ๋อ
อันนี้เลขพุ่มพวง เขาก็บอกอยู่นะวันนี้เลขพุ่มพวง
อ๋อ ค่ะ
มันก็ออก อันนี้เลขเขามาจากนู่น อันนี้ก็งวดที่ผ่านมาเขาก็ให้สองตัวเนี่ยสามตัว
จ้ะ นี่ โอ้งวดที่ผ่านมาเนาะ
เนี่ยที่ออกสามห้าสามแปด
โอ้ยสามตัวตรงๆเลยเนาะพี่เนาะโอ้ยแม่นมากค่ะ
จ้า
คุณพี่ก็จะจดไว้แบบนี้เนาะ
เขาจดเอง เขามาเขาจดให้เลย
อ๋อ เขาจดให้เลย
จ้า
อ๋อค่ะ
เขามากินก๋วยเตี๋ยวทุกวัน
อ๋อ คือเขาเอาเลขมาให้คุณพี่แล้วก็จดไว้ให้
เขาชื่อเนี่ยยายปุ้ย
อ๋อ อ๋อ เป็นคุณป้าอีกคนหนึ่งชื่อป้าปุ้ย ยายปุ้ย
จ้าชื่อยายปุ้ยเนี่ยแต่เขาเขียนเลขให้
ยายปุ้ยเอาเลขมาให้คุณพี่
ค่ะ
อ๋อโอ้นี่ชื่อปุ้ยเนาะ
เอาถ่ายนะ
นะเขามาเขาก็จะเขียนอย่างนี้แหละแต่ก่อนแต่ก่อนนั้นก็ถูกหนึ่งแปดมันก็ออกแปดหนึ่งไอ้ที่ที่มันออกแปดหนึ่งอะมาเขาก็เขียนมาให้อย่างนี้แหละ
เป็นชื่อยายปุ้ยนะคะท่านผู้ชม อ๋อตอนออกแปดหนึ่งเนาะ จ้ะ
เขาไม่บอกใครหรอกเขาจะเขียนเลยก็เดี๋ยวเลขมันเคลื่อน
โอ้เขาเขาจะไม่บอกเป็นตัวเลขใช่ไหมคะเขาจะจดไว้ให้เนาะ
จ้า จ้า
โอ้ยแม่นมากค่ะคุณพี่ งวดนี้แอดก็จะ
เขาก็ถ้าตอนออก
ตามตัวเลขของคุณพี่ไปฝาก เอฟ ซี เนาะไม่ว่าอะไรเนาะพี่เนาะ
เออเดี๋ยว
เนาะแบ่งปันกันเนาะพี่เนาะ
จ้า จ้าจ้า
แบ่งปันกันนะ
ถ้าได้เดี๋ยวบอกถูกไม่ถูกก็ไม่
อย่าว่ากันเนาะ
อย่าว่ากันก็
<laughs> จ้าอ๋อ เอฟ ซี ไม่ว่าเราคุณพี่ เอฟ ซี เข้าใจค่ะ ก็ตัวเลขมีเข้ามีออกมีผิดมีถูกค่ะพี่เนาะ
จ้า
แต่ว่างวดที่ผ่านมาอุ้ยเต็มเต็มเนาะพี่เนาะ
พี่สาวก็มานั่ง
อ๋อ
ไหนได้ยายเขาได้เลขอะไรนี่ไงสามห้าห้าสามแปดกับห้าสามหก
ห้าสามแปดอ๋อค่ะโอ้
อันนี้เลขเขาฝันเขาไม่รวมหรอกเขาก็จะเขาจะจะขีดวงกลมถ้าเป็นเลขเขาเขาจะกาไว้เลย
อ๋อจ้ะ แต่งวดที่ผ่านมาก็ให้สองหางเนาะ
อันนี้ก็เหมือนเลขนี่แหละเขาจะบอกว่าเลขพุ่มพวงอันนี้เลขเขามาอันนี้ก็จะบอกว่านี่เลขพุ่มพวงถ้าซื้อถ้าแค่แค่นี้ถ้าคนรู้จักซื้อก็ซื้อขึ้นซื้อซื้อซื้อเนี่ยซื้อกลับไปกลับมาก็ถูกเหมือนอันนี้เขาบอกอันนี้เขาบอกก่อนเขาก็จะว่านี่ของพุ่มพวงอันนี้เลขเขามานี่เลขเขามาให้สองตัวทีนี้เขาโทรมาอีกทีหนึ่งเขาว่าไอ้
อ๋อ จ้ะ ใช่ อ๋อ
สามศูนย์หกกับศูนย์ห้าหนึ่งแต่เขาไม่ได้
สามศูนย์หกเนาะ ที่เข้าที่เข้าสามตัวโต๊ดเนาะ
มา จ้าถูกต้นงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
ก็
ถูกโต๊ด
ถูก
จ้ะ
ถ้าถูกสิบบาท
พองวดนี้ก็เข้าสามตัวตรงเลยเนาะพี่เนาะโอ
ก็ได้สิบบาท ก็ใส่สิบบาทเหมือนเดิ้ม
เสียดายมากค่ะ
ก็ใส่สิบบาทเหมือนเดิม
แอดใส่น้อยไปเนาะถ้ารู้ว่าแม่นแอด
ใส่สิบบาทเหมือนเดิม
คนคนให้
แอดจัดหนักแล้วค่ะพี่
คนคนให้ก็ไม่โลภ
<laughs> คนให้ไม่โลภ
ไม่โลภเขาให้มากก็เกินมากก็ยี่สิบ
เออ
อ๋อจ้า
ไม่ซื้อเยอะ
เออซื้อเยอะ
เกิด
งวด
เกิดถ้าเขาให้ก็จะเตอจะโมอย่างนี้นะ
อ๋อจ้าเดี๋ยวงวดนี้แอดจะตามค่ะพี่แอดจะจัดหนักเนาะพี่เนาะ
เออเออ
จะได้รวย
จะได้รวยจะได้มีตังค์ด้วยกัน
รวยไปด้วยกันเนาะ จ้าเพราะว่าคุณพี่ก็ไม่ห่วงตัวเลขนะคะท่านผู้ชมคะ
ยายใส่ให้หนูด้วยได้ห้าพันเหมือนกัน
โอ้โชคดีใช่ไหม
เออ
ร้านไหน
คะ อ๋อ
เออ
ได้ข่าวว่าคุณพี่ก็บอกคนถูกเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะบอกเขาก็บอกโถตลอดเลย
อ๋อ
ถูก
บ้านอื่นบ้านอื่นก็บอกเขาก็บอก
ถูก โอ้ถูก ถูกทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหมคะ
ถูก
ถูกทางหมู่บ้าน
อ๋
ก็ถูกถูกเยอะอยู่
จ้ะ
อจ้ะคุณพี่ก็บอกคนถูกเยอะนะคะท่านผู้ชมคะ
เออ เออน้องคนนั้นก็ถูกเนาะ
ค่ะถูกบอกบ้านจมูกเขาก็เสียดายกันเนาะ
<laughs> น้องก็ถูกด้วย
เนาะ
ว่าไม่ได้ซื้อ
มีแต่ยาย
สามตัวเขาเอาแต่สองตัว
จ้ะ
เขาเอาแต่ส่วนมากก็ถูกแต่สามแปด
งวดนี้
เอาตังค์มาจ่ายเมื่อกี้ยังไม่ได้จ่ายเขาเลยได้หมื่นสอง
งวด
โอ้
อ๋อ
อันนี้ห้าพันนี่ห้าพันก็ค่ะ
ของเอ็ดยังไม่ได้เลยพี่
ยังไม่จ่ายบอก
ยังอันนี้เอ็ดเอาตังเอ็ดให้
แต่
ได้ตั้งสามสิบบาท ตัวเต็ง
<laughs>
ไม่ได้กับเขาเลยไม่ได้มากับเขา
<laughs>
แอดละอองไม่บอก
นี่ก็ว่าจะไม่ใส่ให้เลยงวดที่แล้วยายใส่ให้ดูด้วยนายใส่ให้ก็เลยไม่ได้
อ๋อ
ได้อยู่คนเดียว
อ๋องวดนี้ก็เลยได้ใช่ไหมอ๋อ
เออ
ก็เป็นผู้โชคดีเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวประจำค่ะท่านผู้ชม คุณพี่ก็บอกถูกเยอะเนาะเกือบทั้งหมู่บ้านนะคะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวยังไงงวดนี้ก็จะตามให้นะคะ ราววันที่ไหนคะคุณพี่
วันที่สิบสี่ค่ะ
วันที่สิบสี่เนาะ
จ้า
เดี๋ยววันที่สิบสี่แอดขออนุญาตคุณพี่มาหาคุณพี่นะคะ
จ้า
ตกลงแล้วนะคะพี่
เออ
จ้าก็จะมาหาคุณพี่อีกรอบค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี ก็รอตัวเลขของคุณพี่เยอะค่ะ เพราะว่าแม่นค่ะพี่
จ้า
เพื่อว่าจะถูกหวยไปด้วยกันเนาะพี่เนาะจ้า
จ้า งวดหน้าให้ถูกตรงๆอย่างนี้อีกแหละ
จ้า ขอให้ได้อีกนะคะ คุณพี่เนาะจ้า
จ้า
จัดไปเลย
วันนี้แอดก็ขอขอบคุณคุณพี่มากนะคะ ที่แบ่งปันโชคลาภนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ